นาน่าเห็นบ่ครับผมกกไม้ต้นนี้ครับ ต้นที่มันล้มลงน้ำนี่ครับผมนาน่าว่าสิมีโตอยู่บ่ครับผม เออเดี๋ยวเราจังลุ้นนำกันครับผมว่าสิมีบ่มีครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นปลาดุกซิ่งครับปลาดุกกับตัวบ่ใหญ่ครับผมตะขอเบ็ดที่ใส่ก็เป็นตะขอแปดโอครับงานปลาดุกซิ่งครับ เดี๋ยวก็รู้มีโตบ่มีโตครับผม กัดแล้วครับผม กัดเร็วขนาดครับ เดี๋ยวส่งสายครับผีเรียนมาข้างหลัง มาเบิ่งว่าสิวัดโดนว่าเอา